หมดเลยค่ะ คือแม่อ้อมต้องล้างทั้งหมดเลยตรงเนี้ย เพราะเราฝนทั้งฉี่ทั้งอึไว้เละหมดเลย คือตอนบ่ายโมงประมาณสิบนาที เราฝนแม่แม่อ้อมมาล้างกรงอยู่หน้าบ้านก็ได้ยินเสียงก็เลยวิ่งมา วิ่งมาก็แบบนอนอยู่ในกรงแม่อ้อมต้องลากลงมาข้างล่างแล้วค่ะ แล้วก็ง้างปากออก เพราะว่า กัดลิ้นจนลิ้นเป็นสีม่วงอ่ะ กัดจนแบบลิ้นเป็นสีม่วงอ่ะเนี่ยแม่อ้อมต้องล้างปาก ดูสิคะ นี่แม่อ้อมให้กินคาร์บอนกับอาหารเม็ดก่อน อ่ะฝนกินก่อนลูก เดี๋ยวแม่อ้อมจะเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง โอ้ยฝนกินก่อนลูก แม่อ้อมต้องให้กิน คือต้องให้กินอาหารเม็ดกับคาร์บอนนะ ปากก็เจ็บ กัดลิ้นตัวเอง คือ เป็นเมื่อคืนตอนห้าทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ รอบหนึ่ง แล้วก็น่าจะประมาณเก้าโมงรอบหนึ่ง เพราะแม่อ้อมนั่งกินกาแฟอยู่ แล้วก็รอบหนึ่งเนี่ย บ่ายโมงสิบนาที คือรอบนี้คือแบบหนักมากเลย คือกัด กัดลิ้นอะจนลิ้นเป็นสีม่วงแม่อ้อมต้องเอามือง้างปากออก เอาลิ้นให้หุบเข้าไปอะเลือดออกที่กรงหน่อยนึงอะคือไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหลบฝนนะแม่อ้อมก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าหลบฝนก็ไม่ได้กินอะไรอ่ะ ถามว่ากินอะไรไม่ได้กินเลยนะคะ นอกจากข้าวอย่างที่เห็นแล้วก็ให้กินผลไม้แค่นั้นจริงๆอ่ะ คือเอาเราก็ไม่รู้นะ ของสมัยเนี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือหมูหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือเราไม่รู้จริงๆอ่ะแม่อ้อมก็ไม่รู้จริงๆ ตอบไม่ถูกอ่ะสงสัยวันนี้แม่อ้อมต้องให้เขากินอาหารเม็ดก่อนหรอมั้ง เพราะแม่อ้อมต้องให้เขากินยาหลายรอบไงคะ เนี่ย รอบเนี้ยกินไปเนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณสองชั่วโมงแม่อ้อมก็ต้องให้กินอีก เนี่ยต้องถอดออกมาล้างหมดเลย มุ้งลงมุ้งลวดหมด หมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวแม่อ้อมจะทุกๆสองชั่วโมงตอนนี้ต้องให้กินคาร์บอนก่อนละ ล้างสารพิษในร่างกายแล้วก็ให้กินอาหารเม็ดก่อน กลุ้มใจเลยอะอุตส่าห์ทนุถนอมนะ ทนุถนอมหลบฝนมากเลยนะแม่อ้อมอะนอนตรงนี้ไปก่อน กวาดเรียบร้อยแล้ว พอดีว่ากวาดไว้แล้วนะเมื่อเช้าเนี้ย เพราะว่าพอดีฝนมันตกแล้วดินมันแบบแม่อ้อมใส่ดินลงไปดินก็กระจายมาเต็มเลย ก็กวาดไว้เมื่อเช้า นอนไปก่อนลูกมันยังไม่แห้งกรงยังไม่แห้งเนื้อตัวดูสิเนี่ย โอ้ยแม่เห็นแล้วแม่ก็กลุ้มใจ ไม่รู้เป็นกรรมอะไรของหลบฝนนักหนานะ แม่หวังว่าคืนนี้จะไม่มีอาการชักอีกนะ เพราะว่าแม่อ้อมจะให้กินคาร์บอนต่อเนื่องทุกสองชั่วโมง แต่แม่อ้อมต้องดูเวลาด้วย ให้กินประมาณสามครั้งอะ สงสารมากเลยค่ะไม่รู้จะทำยังไงดี วันนี้เห็นแบบ กัดแบบคือกัดกัดออกมาข้างหน้าไงคะไม่ได้กัดข้างไงคะธรรมดาเวลาเขาชักเนี่ยเขาจะอ้าปากใช่ป่ะแต่รอบนี้ฝนกัดปากอะ งับปากลงมา เจ็บลิ้นไหมลูกเอ้ยฝน แม่อ้อมยืนข้างในค่ะเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นต่อเมื่อกี้ก็ทิ้งน้องไว้แบบคือน้องอยู่ในในบ้านตัวเดียวทิ้งน้องไว้แล้วก็ต้องรีบมาดูหลบฝนก่อน อืม อืมเลอะเอิก อืม สงสารไม่รู้จะทำยังไง กรรมของหลบฝนจริงๆค่ะ ไปฝนไปเข้าบ้านไปลูกมาไปมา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 เข้าบ้านมาลูกมา อยากเข้าบ้าน ไปไปไปมาเข้าบ้านไป มาเข้าบ้านมาลูกมาเออเข้าบ้านไป คางงิ่งงิ่งงิ่งอยากเข้าบ้าน มันแค่หมาดหมาด แต่พื้นมันก็เย็นดีค่ะ ไปไหนแล้วลูกเข้าบ้านไปแม่ทำให้แล้วมันสะอาดแล้วลูกฝนมันสะอาดแล้วลูก มันสะอาดแล้วลูกเออมันสะอาดแล้วลูก น่าสงสารเนาะ เป็นไงบ้างอะลูกลิ้นอะฮะ มันเป็นยังไงบ้างครับลูกลิ้นอะฮะ เหนื่อยอะสิลูกฝนเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยอะลูกเนี่ยหอบเห็นไหมคะว่าหอบ เหนื่อยค่ะ เป็นแล้วเหนื่อย น้ำลงน้ำลายเต็มหน้านี่แม่อ้อมง้างจน ง้างด้านข้างแม่อ้อมรู้ว่านั้นมันไม่คือเราเห็นแล้วว่าฟันมันไม่มีมันกระทบเราไม่ได้แม่อ้อมถึงได้ง้างได้ เหนื่อยค่ะ นอนหอบเนี่ย